เรียบร้อยแฟนคลับ
มาตรงกลางเลยฮะมาเลยฮะมาเลยฮะ
อย่าเขินอายอย่าเขินอายนะคะ
ครับผม
โอเค นี่คือเรา
สอง สองท่านนี้เป็นพี่น้องหรือเป็นแฟน
อ่า
ใช่ค่ะ
คลับครับ
เป็นเป็นพี่สาวแพรวาค่ะ
เป็นญาติค่ะ
คนใต้ คนใต้ต้องแรงใต้กันหน่อยนะ
ค่ะ
เพราะว่าจะได้มีแฟนคลับชาวใต้เนี่ยได้เชียร์กันด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างฝีมือของแพรวา พวกเราเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
น้องแพรเก่งค่ะ แล้วก็ เขามีความใฝ่ฝันทางด้านนี้มาโดยตรงค่ะเขาชอบด้านนี้มาตั้งแต่เล็กๆอะค่ะพี่
โอ้คือเห็นเขาเนี่ยชื่นชอบการร้องเพลงมานานแล้วทั้งฝั่งนู้นแหละครับผม
ค่ะ
เหมือนกันค่ะน้องแพรร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
พลังเสียงของเธอทำให้ขาโต๊ะพับล้มเลยทีเดียว
ขาหักเลย
power จริงๆ
<laughs> ครับ
ค่ะแล้วก็ชอบประกวดร้องเพลงน้ำที่ต่างๆก็เห็นมาตั้งแต่เด็กอะค่ะก็คืออยากให้เขาประสบความสำเร็จอะค่ะค่ะ
แค่ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เริ่มมีนิสัยตรงๆนะครับแฟนคลับสัปดาห์ที่แล้วบอกคนใต้ก็แบบนี้แหละ
อ่า นี่
คิดยังไงพูดอย่างนั้นอันนี้จริงป่ะฮะ
อ่า
ใช่ค่ะ คนใต้จริงใจค่ะ
จริงค่ะจริงจังจริงใจค่ะ
ฝากถึงแฟนๆชาวใต้หน่อยฮะ
อย่าลืมนะคะ ช่วยโหวตหนองแพรด้วยนะคะ เด็กใต้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ทางนู้นนะครับ
ค่ะเหมือนกันค่ะก็คือฝากน้องแพรด้วยค่ะคนใต้เข้ามาคนเดียวค่ะยังไงก็ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะแพรวา V สองค่ะ
นะคะ
อ่า
วี สอง รับรองเจอแน่นะคะ
แน่นอนแน่นอนขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาล่ะเราจะ
สีชมพูผ่านไป
ต่อมามันมีหลายสีเหลือเกิน
มานี่ดีกว่า
เพราะว่าน้องๆปีนี้ต้องโอ้โห กี่วีก็ไม่รู้
เรามา
มาคชา วี สาม กันบ้างเนาะ
อ้าว วี สาม มาแล้วมาแล้วกล้องมากล้องมา